Smile. Cheese. Okay.
So nice of you. Thank you, madam.
Welcome. ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Orchid Research Center สถานที่แห่งนี้เขาบอกว่ามีกล้วยนะ มีกล้วยน้ำ มีกล้วยไม้นานาพันธุ์จากหลาย ๆ ที่นะคะ ซึ่งเขาได้รวบรวมมาไว้ที่นี่หมดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ
รัฐอรุณาจัลประเทศ เป็นรัฐที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์และกว้างขวางที่สุดในอินเดีย ที่นี่จึงมีกล้วยไม้ป่าอยู่มากถึง หกร้อยเจ็ดสิบแปด ชนิด โดย สามสิบสอง ชนิดนะคะ จะเป็นสายพันธุ์เฉพาะถิ่น พบเฉพาะที่นี่เท่านั้น หากท่านใดมีความสนใจเกี่ยวกับพันธุ์กล้วยไม้ หรืออยากจะถ่ายภาพกล้วยไม้สวยๆ ก็อย่าลืมมาแวะที่ศูนย์วิจัยกล้วยไม้ทิปปี้แห่งนี้นะคะ
อืม อันนี้เขาก็จะรวบรวมพันธุ์ต่างๆมาไว้ที่นี่ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปเองอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ไม่ใช่นะ นี่หน้าวัว
ที่ศูนย์วิจัยกล้วยไม้ทิปปี้แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขารกชัฏสลับซับซ้อน เป็นป่าฝนเขตร้อนเขียวชอุ่ม ซึ่งมีความชุ่มชื่นตลอดปี มีพื้นที่ หกสิบสองจุดห้า ไร่ เขามีโรงเรือนปลูกเลี้ยงกล้วยไม้กว่าพันชนิด ทั้งพันธุ์ท้องถิ่น พันธุ์หายาก และพันธุ์ลูกผสมสวยงาม ซึ่งเขาจะมีกล้วยไม้น้อยใหญ่หลากสี เบ่งบานไว้อวดผู้ที่มาเยือน ซึ่งมีทั้งกล้วยไม้รองเท้านาลี เพชรหึง เอื้องม้าวิ่ง กล้วยไม้สกุลหวาย แวนด้า แคทเทลียา ซิมบิเดียน เห็นแล้วสดชื่นมาก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเส้นทางกรีนวอล์กให้ชมธรรมชาติในป่าเฟิร์นอีกด้วยค่ะ
ตะกี้นี้กันก็ได้พาเพื่อนๆเข้าไปดูที่โรงกล้วยไม้แล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่านอกจากในนั้นแล้วเนี่ยด้านนอกก็ยังมีต้นกล้วยไม้ที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ด้วย ซึ่งในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีประมาณหกร้อยกว่าสายพันธุ์ โอ้โหเยอะมากนะ ไม่คิดเลยว่ากล้วยไม้ แค่คำว่ากล้วยไม้คำเดียวนี่สามารถมีแบบหลายพันมาก เนี่ยเกาะตามต้นไม้ แต่ตรงนี้เราจะไม่ค่อยเห็นดอกสักเท่าไหร่เนาะ เนี่ย บูแวนด้าออคิด อย่างณตอนเนี้ยสภาพอากาศโดยรวมอะกล้วยไม้ยังไม่ออกดอก มันจะมีช่วงหน้าของมันที่มันจะออกดอกนะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่สายพันธุ์นี้ชื่ออะไร Tiger Orchid บางสายพันธุ์ก็มีการผสมเหมือนกัน นี่ Forest Guarantee เข้าไปลึกก็ ลึกเรื่อยๆเนาะ เราก็ยังจำแนกประเภทของมันไม่ได้ เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันสายพันธุ์อะไร แต่เขาก็จะปักไว้นะว่าอันนี้จะเป็น สายพันธุ์ชนิดที่เท่าไหร่ มี number แจ้งไว้ ฉะนั้นการที่จะมาชมดอกกล้วยไม้นะคะ เขาก็จะมีช่วงเวลาในการที่จะมาชมเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเรามาแล้วก็จะเห็นประมาณแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ดิรังค่ะ ไป ไปกันเลยดีกว่า How many minutes? <laughs> How many minutes?
Uh, five four.
Five minutes. Reach there.
Yeah.
Five minutes. โอ้ By plane เหรอ
By ถึงเลย ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง So how many kilometer?
One
one seventy-five ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร อืมก็ สไตล์อินเดียเนอะเวลาขับขับไปเราเร่ง speed ไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีลูกระนาดเนี่ยดักเป็นระยะระยะ บางทีก็ ห้า ลูก บางทีก็ เจ็ด ลูก แล้วก็บางทีก็จะเอาถังอะมากั้นเพื่อให้เราเนี่ยชะลอความเร็ว เพราะเป็นพื้นที่ชุมชน ฉะนั้นการขับรถที่อินเดียไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีแบบ license ขับรถอินเตอร์แล้วเนี่ยจะสามารถมาขับที่นี่ได้นะ ค่อนข้างยากนิดนึงใช้ local ดีกว่า ไปค่ะ ระหว่างทางนะคะ กานต์ก็พาทุกคนมาดูสินค้าโอท็อปที่เขาทำกันค่ะ ส่วนมากเนี่ยที่เราเห็นก็จะเป็นนี่เลยหน่อไม้ pickle ก็คือพวกผักดองออกเปรี้ยวๆ แม้แต่พริก ที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกก็คืออยู่ในนี้เอามาดองด้วยเหมือนกัน มีปลาแห้งด้วยนะ น้ำพริกปลาแห้ง ระหว่างทางนะคะก็เจอน้ำตกค่ะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้ชื่อว่าน้ำตกเซซ่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนู้นกัน เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่เงียบสงบ มีมนต์เสน่ห์ของมัน เป็นน้ำตกที่เกิดจากรอยแยกของภูเขา ช่วงนี้น้ำไม่เยอะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อน ยังไม่ถึงหน้าฝน อย่างน้อยระหว่างทางก็ยังมีพื้นที่เล็กๆให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆอยู่นะคะเนี่ย อืม อากาศดีมาก แล้วก็ที่ทุกคนเห็นนะคะ บริเวณโดยรอบเนี่ย เราอาจจะคิดว่ามันเป็นหมอกแต่มันไม่ใช่นะ มันคือเมฆ ตอนนี้เราอยู่บนพื้นที่ที่อยู่ระดับเดียวกับเมฆเลย อุ๊ย อากาศสบายมาก อ๋อ อุ๊ย อากาศดีเย็นสบาย วันนี้น่าจะอากาศราวๆประมาณสักยี่สิบ เออ เย็นอะ
สวยจังเลย
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อระหว่างทางน่าจะมีจุดสวยๆที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันต่อค่ะก็การมาที่นี่นะคะ หนึ่งวันก็จะมีสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว แต่ตอนนี้ชีวิตเราเหมือนอยู่บนเส้นด้าย ต้องฝากไว้ที่คนขับ โอ้ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เวลายืนอ่ะ เพราะว่ามันมีรอยแตกตรงนี้สามารถที่จะหล่นลงไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแวะพักให้เราได้ชมวิวเทือกเขาระหว่างที่เดินทาง ถือว่าเป็นจุดที่สวยจุดหนึ่ง ต้องแวะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนเพื่อนๆนะคะ ว่าเวลาที่จะเดินมาถ่ายรูปริมหน้าผาอย่างเงี้ยให้ดูที่พื้นด้วยว่ามันมีแบบรอยแตกของพื้นหรือเปล่า เพราะบางทีมันก็เสี่ยงที่จะเป็นแบบหินอ่ะมันสไลด์ลงไปพวกดินอะไรพวกเนี้ย เพราะมันไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆนะ มันเป็นเศษ อากาศดีมากเลย ระหว่างทางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงของเราแล้ว เราก็แวะกินข้าว นี้เป็นข้าวผัดไก่กับชิคเก้นตุกป้า เส้นเหลืองใหญ่มาก ขอชิมรสก่อนแล้วกันนะ ใช้ได้อยู่นะพี่ ซดแล้วแบบว่า ลื่นคอดี อืม โมโม อันนี้ก็เป็น ชิคเก้นโมโม่ เราจะสั่งไก่หมดเลยค่ะ ตอนนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
ดิรังซองตั้งอยู่บนเส้นทางระหว่าง Bomdila ดิรัง ตาวัง โดยอยู่ถัดออกมาจากตัวเมืองดิรังเล็กน้อย สามารถจอดรถไว้ริมถนน แล้วเดินขึ้นบันไดไปตามตรอกแคบๆ ลอดผ่านซุ้มประตูโบราณ เข้าสู่ชุมชนม่อนปะ ที่จะพาเราย้อนเวลากลับสู่ศตวรรษที่เก้า
หลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณ สี่ ชั่วโมง ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองดิรังแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ที่พักนะคะ เขาก็พาเราไปที่ชุมชนมุมป้าวิลเลจนะ ชุมชนมุมป้า ซึ่งเขาบอกว่ามีชนเผ่ามุมป้าด้วย ชื่อการไม่แน่ใจนะว่าการเรียกถูกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปขอเขาสะกดอีกทีนึง เดี๋ยวไปด้านนู้นกันเลยดีกว่า เฮ้ย ดูนี่ดิ ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบอ้า
เมืองดิรังเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจให้ชมมากมาย หนึ่งในนั้นคือแหล่งประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต คละเคล้า วัฒนธรรมชาวม่อนปะ ซึ่งอพยพจากเขตที่ต่ำในทิเบตเข้าสู่อินเดียเมื่อครั้งอดีต นั่นคือดิรังซอง หรือเรียกง่ายๆว่าป้อมดิรังก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นป้อมโบราณสมัยศตวรรษที่เก้า สร้างอยู่บนภูเขาสูง มีรั้วรอบขอบชิด และเคยเป็นศูนย์กลางบริหารราชการท้องถิ่น มีชุมชนที่สร้างบ้านสไตล์ทิเบตอยู่นับร้อยหลัง
ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าดิรังซองนะคะ ก็มนป้าวิลเลจเนี่ย มนแปลว่าพื้นที่ราบลุ่มนะคะ มนปาคือกลุ่มชนในพื้นที่ราบลุ่มมารวมกันที่นี่ ซึ่งเขาอพยพมาจาก ทิเบตนะคะ ฉะนั้นโซนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ได้อิทธิพลมาจากทิเบต อืม
การสร้างป้อมดิรังแห่งนี้นะคะ เขาจะสร้างด้วยหิน มีรั้วกั้นแน่นหนา ซึ่งก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยยังมีการรุกรานจากชนชาติอื่นอยู่เนืองๆนั่นเอง ทั้งนี้นะคะ ชาวม่อนปะเองเนี่ยเขาก็แบ่งได้เป็นหกเผ่าย่อย ตามเขตที่อาศัย ก็คือตาวังม่อนปะ ดิรังม่อนปะ ลิชม่อนปะ บุชม่อนปะ กะลักตังม่อนปะ และพันเช่นม่อนปะค่ะ
อ๋อ เอาง่ายๆอ่ะ ด้านบนก็จะเป็นชุมชนที่พักอาศัยอยู่ด้านบน ก็แบ่งเป็นโซนๆไป แต่ว่าคนที่นี่เขาสะอาดนะ แล้วก็มีการจัดเรียงของแบบได้เป็นระเบียบมาก ด้านบนเนี่ยที่เขาพามาดูอ่ะ มีอายุราวประมาณ สี่ร้อย กว่าปีนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีการขยายครอบครัว มีการเข้ามามากขึ้น ก็เลยทำให้มีการขยายพื้นที่ไปบริเวณรอบๆที่เราจอดรถกันตรงนั้น แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพูดถึงซองที่นี่จริงๆแล้วเขาก็พูดถึงป้อมปราการเป็นออฟฟิศข้าราชการ แล้วก็เป็นเหมือนวัดด้วย ด้านหลังของทุกคนนะคะ ตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำเป็นออฟฟิศ ที่ว่าราชการ แต่ตอนนี้ เขากำลังรีโนเวทอยู่ ก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด ซึ่งดูได้จากการที่ มีธงมนตรา แล้วก็มี กงล้อมนตราที่อยู่ด้านหน้านะคะ
ซึ่งในทุกๆย่างก้าวที่เราเดินผ่านเนี่ย เราจะเจอทางแคบๆคดเคี้ยว ราวกับเขาวงกต ลัดเลาะเข้าไปในหมู่บ้าน ท่านจะเห็นสถาปัตยกรรมบ้านเรือน แบบทิเบตที่ใช้หินและไม้สร้างผสมผสานกัน มีกงล้อมนตา ที่บ่งบอกถึงศรัทธาในศาสนาพุทธนิกายวัชรยาน รวมถึงรอยยิ้มของผู้คน ที่มีให้ตลอดทางค่ะ
เอาง่ายๆว่าด้านบนก็คือเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ย้ายมาตั้งแต่สมัยแรกเริ่ม นะคะ ส่วนด้านล่างก็คือเป็นจุดที่ชุมชนอ่ะได้มีการขยายครอบครัวขยายชุมชนออกไป อ่ะจุดที่กานต์ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ Dirangmarket ในโซนตรงนี้นะคะเขาก็เรียกว่าดิรังวิลเลจถ้าบ้านเราก็เหมือนกับเป็นดอยๆอะนะดอยใครดอยมันถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนี้นะคะไป เดินชมตลาดกันดีกว่า ซื้อผักไปให้เขาผัดแล้วกินไหม อุ้ยมีกระเจี๊ยบด้วยกระเจี๊ยบปะ กระเจี๊ยบไหมเอาไหมเอาไหมไหม กินไงเออเอาปะ ดูไม่ออกเลยอ่ะไหนอ่อน <laughs> ไหนแกมาช่วยเลือกหน่อยดิ ร้อยหนึ่งพอดีเนี่ยยี่สิบรูปี นี่ เราชอบกินยี่ห้อนี้ Paper Boat แต่อันนี้มันเป็นรสลิ้นจี่
DirangMarket หรือ DirangBazaar ตลาดนี้นะคะเขาตั้งอยู่ใจกลางย่าน downtown ของดิรังค่ะ มีถนนผ่านกลางย่านธุรกิจ และมีอาคารร้านรวงทอดยาวไปสองฟากฝั่งถนน รวมถึงเลี้ยวเข้าไปตามตรอกซอกซอยเนี่ยก็จะดูคึกคืนคับคั่งจอแจ เต็มไปด้วยภาพการซื้อขายจับจ่ายของผู้คน มีทั้งร้านอาหารท้องถิ่น ร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมือง กระเป๋า รองเท้า เครื่องสำอาง ยาสมุนไพรต่างๆ ร้านขายข้าวของจิปาถะ รวมถึงพืชผักผลไม้สด เนื้อสัตว์ ขนม และของต่างๆอีกมากมาย ที่นี่นะคะเขาเปิดกันตั้งแต่เช้าตรู่จนดึกดื่น ใครขาดเหลืออะไรระหว่างเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย ก็สามารถมาแวะซื้อของกันที่นี่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ คืนนี้เราพักที่ Rigsel Hotel ถือว่าเป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อว่าจะมีโรงแรมใหญ่ในดงป่าขนาดนี้ อันนี้ไม่เคยมามาก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนห้องกันว่าห้องที่นี่เป็นยังไงบ้าง แทนแดน คืนนี้เรานอนที่นี่ห้องพักก็ดูแบบเรียบง่าย แต่ว่ามีพื้นที่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นห้องรับแขก เปิดมาเจอห้องน้ำ สไตล์อินเดียก็จะเป็นแนวนี้ ห้องน้ำก็จะใหญ่หน่อย มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้ครบ เตียงนอนก็จะเป็นแบบง่ายๆนะคะ มันเด้งๆอาจจะปวดหลังนิดหน่อย แต่ว่าได้อยู่ ถือว่าสะอาดค่ะ โรงแรมนี้ดีเลย อืม ถ้าหนาวก็มีผ้าเสริมให้ มีน้ำให้สองขวดพร้อมชากาแฟฟรี ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงไปทานข้าวข้างล่าง แล้วจะพาทุกคนไปดูว่าอาหารที่โรงแรมนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ Sour soup สไตล์จีน เสฉวน มาเลย ซุปเปรี้ยวเค็ม อันนี้อาหารว่างนะคะ อาหารว่าง
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นดาว
เรื่องจานมา
มีผัดผัก ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะไร โอเค สำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ เขาก็จะเป็นอาหารท้องถิ่น นี่เลย แต่ว่าเราได้สิทธิพิเศษนะคะ เขาบอกว่าให้เราสั่งอาราคาร์ทได้ ซึ่งอาหารที่นี่เขามีให้เลือกมากมายเลย มีตั้งแต่อาหารอินเดีย อาหารจีน เมนูหลากหลายมาก สิ่งที่ต้องลองนะคะคือไอตัว chicken Manchurian มีอาหารทิเบตด้วย เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองที่มีการขยายอาณาเขต อาณานิคมของทางทิเบตเนี่ยเข้ามาตรงนี้ เลยทำให้เขามีอาหารทิเบตด้วย นี่ เมื่อกลางวันเราก็กินไปแล้วแหละไอตัว chicken momo คือพี่ตากล้องเราหิวมากอะซัดยับเลยอะหันไปดูดิพี่เขาซัดยับเลยอะแวบ <laughs> อาจารย์อ๋องของเราซัด ซัดไม่เหลือ <laughs> อันนี้กินใหญ่เลยค่ะ อร่อยไหมคะ
แตงกวาอร่อยมาก
โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวทานข้าวก่อน พรุ่งนี้โปรแกรมท่าทางค่อนข้างแน่น เขาบอกว่าไปหลายที่มากเลย ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้างก็ลุ้นกันไป แต่ละช่วงเวลา ขอตัวทานข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ
Yes?
You sing a song.
Song?
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Ah. छुआ नहीं अरमा कोई पूरा हुआ नहीं,
I think you are a singer.
रह जा चुका गुलशन
อ๋อ เออยิ้มไม่หยุดเลย
खिलना है मेरी बाहों।
Actually you are singer, right? จริงๆแล้วเป็นนักร้องปลอมตัวมา
आया है नजर, आया है नजर। จบไปแล้ว
แล้วทายว่าต้นมะม่วงที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุกี่ปี
ฉันดอกแลนทมเชื่อเด็ดดมเชื่อเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นเด็ดเด็ดดมเด็ดเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ดิรัง สับสนกับตาวัง แล้วก็อะไรนะ
ดีหลัง
ดิรัง เลยไม่รู้ว่าอะไรลังกันแน่นะ สรุปว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ ดีลัก
ดีรัง
<laughs> ยังไม่จบ
อ้อ
ดีลัก สรุปว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ดีลัก ไปค่ะ
ดีรังไม่ใช่เหรอ
ตาวังดีลัง
ดีรัง แล้วตาดีรักมาจากไหน
ดีลังตาวัง โอ้โอ้ยเนี่ยหูแต่แบบ อยากได้ <laughs> อยากได้
เอาไปติดดิ
ใส่กระเป๋าไม่ได้ หักเลยอ่ะ
อยากกลับบ้านใช่ไหม
ใช่
เออพี่ก็เล็งเล็งอยู่
แล้วกลับบ้าน
เหมือนคนต่างชาติแบกไม้กวาดกลับบ้านอ่ะ
มันแบบ มันใช่อ่ะ Can eat นะ
มันเอามึงกินเองเลยมึงกินเขาบอกมึงกินเอง
चल चल
เจล
ใช่ใช่เห็นไหม
เผ็ดจัดเผ็ดจัด
चल ना।
ยายกินโชว์อ่า
อ๋อ
इसको
you you try you try เน่เน่
นี่นี่
นาฮี
เซ็งเซ็ง
Spy camera.
ฮะ
Spy camera.
No.
ตอนนี้ก็หมดเวลา อะไรวะ เดี๋ยวใหม่
อ้าวนี่เจ้าของบ้านมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล โอเค Very good. Bye bye. Thank you.
โอเค thank you thank you
เขาพูดว่าอะไร เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าบ้านเนี้ยอยู่มานานแล้ว แค่นั้นแหละ
นะต้องยาว
ใช่
นี่ของจริงอันนี้คนรู้จริงไง
นะ
กากอย ภาษากากอย
อ๋อเขาบอกยินดีต้อนรับที่มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านเรา
อ่
เอ
แต่เมื่อ
อ
า
เช้าฝนตกเลยเฉอะแฉะนิดนึง
เออ
ไปเราอย่าไปกวนเขาเลยให้เขาพักผ่อนดีกว่า
Thank you.
โอเค thank you thank you thank you
Thank you. Thank you.
I want to eat can I
เฮ้ยน่ารัก
Here ให้ด้วย <laughs> thank you <laughs> ให้กินด้วยอ่ะ Mixed vegetable อันนั้นไม่กินนะเบื่อแล้ว กินแล้วตดอ่ะ อาราคาร์ทเหรอ ดูหน้าอาราคาร์ทเหรอ ให้คุณตักอะไร
เขาบอกเหรอเขาไม่ได้บอกเพื่อนเหรอ
ใช่ไก่น่ากินมาก
น่ากินนะ
น่ากินนี่พันนี้ก็น่ากิน
เราเป็นอาราคาร์ทนะ ดู ดูหน้า
วางไปเลยได้ปะ
ดูหน้าดูหน้าน้อง
อย่าวางพี่อย่าวาง พี่อย่าวางไก่น่ากินมาก อืมไก่กลืนกลืนกลืนลายเพื่อก
มาสถังใหญ่เลยนะมาดูว่า เยอะขนาดไหน แค่เนี้ย <laughs> หนึ่งชั้น